นี่ก็จะมาเล่นรหัสใหม่กันนะฮะรหัสอีกตัวเราก็ได้แจกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่ได้ก็ฝากความ อะไรเนาะ ฝากความดีใจไปด้วยนะฮะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ น้องคนนี้เขาก็ ทำอะไรให้ผมวะ ทำภาพหน้าปกให้ผมนะ เขาผมก็ไม่ได้ขอหรอกเขา บอกจะทำให้ก็ทำให้ก็ไม่เป็นไรนะ เอาทำไมมันยิงไม่โดนวะ เอาอะไรเนี่ยเอานี่ เฮ้ย ตายเอาปืนไม่ขึ้นเลยโอ้นี่กากแน่นอนนะฮะ น้องถึงว่าเซิร์ฟอะไร AV เหรอ ใช่เนาะ ไอตัวนี้อ่ะที่ผมจะแจกต่อไปนะผมจะอัพเกรดให้มันแบบดีเวลสุดยอดเลยในผมจะแจกผมจะเติมเงินไว้นะฮะ ก็สำหรับคนที่ดู อะไรเนี่ยอะไรทำอะไรของแกเนี่ย เอาไม่ตาย รหัสเล่นนะฮะรหัสยังเพิ่งสมัครใหม่ๆอยู่นะฮะ ขอเล่นก็ไม่มีปืนอะไรเพราะผมยังไม่เติมนะ ผมรอให้มันถึงเวลาก่อนเนี่ยผมจะเติมผมจะจะทำงาน นี่เนี่ย แม่ ตาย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 เอาไม่ตาย คนบ้าเนี่ยอืดจิบหายหนึ่งอ้าวตาย มันเป็นไปได้จังได ครับสวัสดีครับ คงไม่ได้รหัสไปแล้วเนาะ <laughs> ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวจะอัปเกรดรหัสใหม่ให้เนี่ยเดี๋ยวจะไปแจกอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะเติมตังค์อยู่เนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เติมนะเพราะผมรอให้มันแบบยังไงล่ะ รอให้มีตังค์อ่ะ จะเติม 3,400 บาท ให้มันได้2 เท่าเนาะ ต้องรอกันหน่อยนะฮะเพราะรหัสตอนนั้นก็แจกไปเรียบร้อยไม่รู้ใครได้ไปนะฮะ ตายตายตายโอเคอย่างนี้ค่อยโอเคหน่อยสิวะ เอาไปไหนวะ อีกคนไปไหนอะ ก็เล่นกากๆก็อย่าว่ากันนะฮะก็กากจริงๆนั่นแหละ ครับสวัสดีครับเอาจบ อะไรวะ จบแล้วก็เล่นต่อนะฮะเพราะวันนี้ไม่มีอะไรมาขัดข้องนะฮะ ตอนนี้ดูกัน8คนนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับวันที่16นะฮะ วันที่16วันอะไรที่ผมบอกไปนั่นแหละ ผมจะทำเป็นโปรโมชั่นนะจะแจกบัตรเติมเงินนะ เดือนหนึ่ง2ครั้งวันที่16กับวันที่1ครั้งละ1รางวัลนะ นี่แหละผมจะแจกตังค์นี่แหละแจกตังค์ยังไงล่ะผมจะแจกบัตรอยู่ดีแหละ เนาะ จะแจกตังค์ยังไงก็ไม่รู้นะ เอาละฮะคนเดียวเราก็ไม่กลัวฮะเพราะเรามันเก่ง <laughs> พูดไปงั้นๆแหละเรามันกากเก่งนี่ไงนะ เอาเพื่อนเราอีกคนไปไหนวะ เรายังไม่ไปนะฮะ เราขอดูก่อนแป๊บๆคนไหนได้กันเนี่ย ก็งงๆอยู่นะว่าใครได้ไม่ได้อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็บอกไม่ได้ แล้วคนนี้ก็มาขอบคุณหรือเปลี่ยนรูปหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะฮะ <laughs> เอ้ยมาทำไมเนี่ยเอ้าไม่ตาย ใช่ผมก็ไม่รู้คนหนึ่งบอกว่าได้คนหนึ่งบอกไอ้ขอบคุณผมก็ไม่เข้าใจนะว่าใครได้ไม่ได้ งงๆอะจริงๆอะงงจริงๆอะ ไอ้ยะ ไม่เป็นไรฝันดีใจที่รัก นี่แหละเวลาอย่างนี้สตรีมสดๆนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะก็มีคนมารผจญนะเขาเรียกมารผจญแต่เราไม่เรียกมารหรอก เราก็เงียบๆไปแล้วไม่ตอบไม่เป็นไรนะฮะ101ครับ101วันคอยเอสนะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ บอกหน่อยดิวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้หรอกเว้ยงง งงจริงๆกันเนี่ย เพื่อนมานี่เพื่อน เพื่อนมานี่ มาอยู่ด้วยกันนี่เราไม่ต้องไป นั่นไงไม่ต้องไปเขาก็ยิงอยู่ดีแหละ อะไรวะ เอาตาย เป็นไปได้จังใด เอาตาย รหัสยังไม่มีนะฮะรหัส เอาอย่า โอเคเดี๋ยวเราไปแก้คืนนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยว จำไม่ได้แล้ว วันนี้วันที่ อุ้ยตาย เงินนะฮะ เงินผมก็เอามาแต่ไหนเหรอ ผมทำงานไง ก็ไม่ถือว่ารวยๆอะไรหรอก ก็อยากแจกอ่ะ ยืนทำอะไรเนี่ย ก็ทำที่ผมแจกไปอ่ะ ก็เพื่อสมาชิกของเรานะฮะ ผมก็ทำไปฮะ มีครับไลน์มีฮะ เอาเบอร์โทรไหมล่ะ 0981984603 นะฮะ ไลน์ ID จำไม่ได้ ก็เฟซก็มีอยู่นะฮะ ก็เฟซผมก็ให้อะไรล่ะ เฟซผมก็เอาลงที่อะไรวะ รับทำอินโทรฟรีอะ ผมทำงานส่งของครับ เป็นเด็กรถนะฮะ นั่งรถอย่างเดียว อุ๊ย สบายโคตรๆเลย เงินเดือนเหรอ เดือนละ 13,000 นะฮะ เดือนหนึ่งอะ ตกอยู่ 13,000 แต่ออกเป็นวิก วิกหนึ่งก็ออก 6,500 นะฮะ ผมก็ไม่ได้ว่ารวยอะไรหรอก ก็แค่มาทำงานอย่างนี้แหละ แต่ผมก็สบาย ก็ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรฮะ ใช่ครับ นี่นะฮะ เบอร์นี้แหละ จำได้ไงอ่ะ แม่นน่ะ คนไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียดายนะฮะ ก็ผมจะทำรหัสแจกอีกเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวผมขอเติมเงินอะไรก่อนนะฮะ เฮ้ย มันเป็นไปได้จังไหนเนี่ย <laughs> ยิงได้ขอหมูหน่อย 0981984603 ใช่ครับ เบอร์นี้แหละ อยู่ไหนกันเนาะ นี่แหละรหัสใหม่ที่ผมจะแจก อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวขอรอก่อน ไอ้ที่ไม่ตายแล้ว ก็รหัสนี้กำลังปั๊มอยู่นะฮะ จะให้มันถึงดีเวลไวๆนะฮะ ก็ไม่ยากหรอก ผมก็ไปทำอะไรเขาเรียกทำอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว ถ้าพูดถึงรหัสตัวนั้นก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าผมเต็มใจแจกนะฮะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ <laughs> ตายสิไอ้ยะอุ้ย อะไรเนี่ยทำไมมาตุยข้างหลังกันเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียส ผมรู้ว่าทุกคนก็อยากได้นะถ้าเป็นผมผมก็อยากได้เหมือนกันแหละ อุ้ย ลูกซองบ้าอะไรยิงไม่ตายเลย โหลดอะไรครับ มีไลน์มาด้วย เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมตอบกลับนะเดี๋ยวผมตายเนี่ย <laughs> เห็นไหมผมตายแล้วโอ้โห ตอนแรกผมก็ไม่ได้แจก ID ไลน์หรือ อะไรนะฮะก็มีคนขอมาเยอะนะฮะผมก็เลยต้องแจกนะฮะ มีคนบอกพี่ขอเฟซหน่อยขอไลน์หน่อยตอนแรกผมก็ไม่ให้นะฮะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาก็เขาขอมาเยอะก็ต้องให้นะฮะ ก็เดี๋ยวเขาว่ายิงอีก ก็ผมไม่ได้ยิงนะ เอาอีกแล้วโอ้ยรอแป๊บ <laughs> โอ้ยรอแป๊บครับผม ออนเฟซเหรอ เฮ้ยมันเป็นไปได้จังไดเนี่ย วันนี้ จำวันที่ก็ไม่ได้ว่าคนอะไรวะ สมองเลอะเลือนนะฮะ ก็เรื่องคิดก็มีให้เยอะแยะนะฮะ ก็ไม่คิดเรื่องกับแจกรหัสอะไรนะฮะก็มีเรื่องอื่นๆอยู่นะฮะ มันก็ไม่ตายเนาะ โอ้ครับต้องขอโทษด้วยนะ ก็ตามจริงอ่ะผมก็บอกว่าจะ สตรีมทุ่มๆกว่าๆแต่มัน ยังไงล่ะคนขอเยอะจริงๆนะ ก็เลยแบบยังไงอ่ะ แอปถ่ายทอดสดก็เป็นอะไรวะโอ้ยจำไม่ได้ YouTube Gaming ละมั่ง มัน <laughs> โอ้ยยิงอ่ะหมดแม็กยังไม่ตายเลยคิดดูดิ อะไรเนี่ยมันโคตรเลย จริงๆนะผมไม่ชอบลูกซองจริงๆนะก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะ อะไรอีกเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนก็คิดเหมือนกันอะไรมั้ง ไม่คิดบอกว่าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ในใจอุ้ยหาเอ้ย ป่านนี้บอกว่าจะ stream ทุ่มๆกว่าๆ <laughs> จะบอกอย่างนี้เลยเนาะคิดดูอะไรวะ ใครอีกเนาะ เอาไม่เห็นเรา เอ้ยมันเห็นเราจริงๆอันนี้ โอ้โหตาย เยอะจัดนะฮะเดี๋ยวขอเอาแป๊บนึง อ้าวได้เหรอ ได้รหัสหรืออะไรเนี่ย ถ้าได้ก็ดีใจด้วยอะไรเนี่ย โธ่รหัสสำรองอะไรใครไม่แฮกเฟซกันวะ ตาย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  ว่าจะเปลี่ยนปืนสักหน่อยได้ปืนอันเดิมมาก็มันเหมือนเดิมมาแหละ ถ้าใครติดตามผมแล้วก็ให้ดูตลอดไปนะครับ รหัสอะไรครับ รหัสตัวนี้เหรอ โอ้รหัสตัวนี้กูเพิ่งสมัครใหม่ก็เหมือนเดิมมันแหละถ้าคุณเอาไปเล่นน่ะจริงๆ ก็รหัสสมัครใหม่นะอะไรอีกเนี่ยเถอะ รู้แล้วว่านอนก็นอนเถอะตายแล้ว เนี่ยก็หัวร้อนนะเนี่ย โธ่ ไม่ตาย หมายถึงผมเองที่ส่งไปโอ้ คิดว่าใครส่งมานะฮะ ขอโทษด้วยเอาจริงแล้วนะ ไม่ล้อเล่นเอา ว่าจะเอาจริงตายแล้ว 2-2นะฮะ ไม่รู้ว่ามา 2-2ได้ไงนะฮะ ผมไม่อยากได้จริงๆนะลูกซองเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ผมว่ามึงตายเถอะนี่เย็ดเค นี่แน่ โอ้ไม่มีรหัสขายครับ ผมว่าแต่ก่อนผมคิดว่าจะขายนะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ขายแล้วผมแจกซะดีกว่าจริงๆนะ แจกให้สมาชิกของเราดีกว่านะฮะ สำหรับใครที่ดูผม stream อย่างนี้มีสิทธิ์ได้นะฮะจริงๆ มีคนมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มันได้ปืนแม่งโคตรเท่เลยวะ ถ้าพรุ่งนี้ผม stream ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่านะฮะ ผมว่าที่ผม stream ไปที่แจกรหัสโอ้ถ้าไม่คิดว่าจะแจกรหัสคงไม่มีใครดูนะ ใช่ครับถ้าไม่มีแบบว่าแจกรหัสก็คงไม่มีใครดูหรอกคิดว่านะ ก็คงมีแค่ 4-5 คนนะที่ผมจำได้นะผมจำเขาได้ทุกคนแหละ เดี๋ยว 4-5 คนนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะ อะไรเนาะ อะไรเนี่ยพี่ตรงนี้ไอ้หนูเอ้ย เดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วพูดถึงไหนแล้วจำไม่ได้ ตายสิตายสิ ขอสไนดีกว่า ครับสวัสดีครับ โอ้เพื่อนเราก็มีสไนนะว่ะโอเคแล้วเพื่อนไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้เลยเรา เฮ้ยให้ยิงบ้างดิวะ ยิงคนเดียวไม่ work นะเว้ย อ้าวไม่ได้สไนแล้วเพื่อนกู อยากจะยิงใครสักคน มันไม่โดนวะ เอามาสิวะ เอายึดขี้เอ้ยมันเอาอยู่ข้างๆอุตส่าห์จ้องอย่างนานว่าจะได้ยิงใครสักคนแต่ไม่ได้ยิงใครสักคนเลย ขอเป็นสไนเฮ้อสไนโอเคสไนยังไงก็ได้ขอแค่เป็นสไนก็พอ นี่แน่ จบ โอเคนะก็จบไปอีกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้มีคนดูกี่คนโอ้โหก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมอยู่นะฮะ11คนแต่ก่อนมี5คนเนี่ย โอเคนะ อีก5คนเนี่ยมันมีชื่ออะไรบ้างวะ จำชื่อไม่ได้แต่จำรูปได้นะว่าเขาชื่ออะไรบ้างนะที่5คนที่ดูผม stream บ่อยๆ ไม่ใช่ว่า ผมจะแจกรหัสเขามาดูนะแต่เขามาดูก่อนหน้านี้อะดูทุกวันเลยจริงๆ อะไรเนี่ย ครับรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจะเอาลงให้นะฮะ รอก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังยุ่ง ยุ่ง ยุ่ง ยุ่งมากเลยนะครับ ขอ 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 ขอละ ขอตายอะ โอเคครับ คนนี้ก็จำได้ แล้วมีใครอีกคนนะ ที่มีอีกคนเนาะที่เขามาบอกว่า เอ้ย พี่เล่นกากจังอะ เขาช่วยผม เขาบอกว่า เฮ้ย อะไรวะ เขาบอกว่าชอบว่าแต่คนอื่นนะ คนนั้นมันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้อะ ใครที่มาดูผม ผมจำได้ทุกหมดนั่นแหละ จำได้ทุกคนแหละ เอ้ยยะ ผมชอบคน ไอ้คนนี้อะ ที่เขาบอกว่า มีคนหนึ่งเนาะมาด่าผมว่า เฮ้ย เล่นกากจังวะ เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไร เขาบอกว่าโม้ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อะไรวะ ตาย ตาย ใครว่าผมกาก ผมก็ไม่เถียงนะ ก็ผมกากจริงๆ อะ ต้องยอมรับความจริงอะ เรากากเนาะ ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป แล้วเราก็เอาข้างหลังเขา นี่ไง เอาแตก โอ้ครับ สวัสดีครับ ตริง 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 เมื่อกี้ไม่รู้ว่าใคร เอาอะไรเนี่ย ไม่ตายว่ะ หา อ้าว เมื่อตะกี้นี้มันมีอยู่ทีมละสองคนเนาะ ผมอยู่ข้างหลังเขา แต่ไม่รู้ว่าใครยิงข้างหลังผมอะ โคตรมึนเลยวะ เห็นเล่นกากอย่างนี้เอา 1-1 เลยเหรอ เอานะ จะเอาดีๆ นะวันนี้ จะไม่ตายแล้วนะ จริงๆ ไม่ได้ล้อเล่นนะ อยู่ไหน ออกมา นี่แน่ อีกคนอยู่ไหน ตายเถอะ นี่ไง มานะฮะ เล่นด้วยก็มาเลย ถ้าเล่นกับผมอะ ต่อให้ด้วยนะ จะบอกให้ เดี๋ยวตาย มันเป็นไปได้จังใดเนี่ย ผมก็งงๆ นะ เวลาสตรีมอะ เป็นไปอีกอย่างนะ เวลาอัดหน้าจอเป็นไปอีกอย่าง เวลาไม่อัดไม่สตรีม โอ้ โคตรเก่งเลยว่ะ คนบ้าอะไร เวลาเล่นอย่างนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่เห็นจริงเลยวะ โคตรโง่เลย ตักตัก นี่เนี่ย มองดูหน่อยสิ ใครเนาะทักมาดีจังเนาะ นี่ ดูนะฮะ เวลานี้ก็เป็นเวลาง้อแล้วนะฮะ เขาบอกมาแล้ว เขาบอกว่า ถ้ายังฮักกะมาง้อกัน ถ้าคิดว่ายังเป็นผู้สาวนะ ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่า ถ้ายังรักก็ ให้มาง้อกัน ถ้ายังคิดว่าเป็นแฟนอยู่นะฮะ มาครับมา อีกหน่อยคงจะไปแล้วแหละ เดี๋ยวงอนอีก ขี้เกียจง้อจริงๆนะ ผู้หญิงเอาใจยากยาก เอา เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเกรงใจกันหน่อยสิวะคนกำลัง stream เนี่ยโธ่ อยากได้ปืนแรงๆมากโคตรเลย เอาตานี้ก็ตาสุดท้ายแล้วนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ไปก่อนๆว่าจะ stream นานๆนะวันนี้ ก็เป็นวันที่ แฟนงอนอีกแล้ว งอนทุกวันไม่รู้เป็นอะไรนะ เราก็เคย อย่างนี้บอกว่า ถ้างอนอย่างนี้เราก็ไม่ไหวนะฮะ ผู้หญิงงอนแปลว่าผู้หญิงรักนะฮะเขาว่า เอ้าเมื่อกี้เห็นวิ่งมาอยู่ มันไม่ใช่เหรอ จริงนะเมื่อกี้เห็นนี่ไงข้างบน เอ้ยยะปืนมันแรงกว่าเราอ่ะเดี๋ยวเราไปแก้มันอย่าบอกนะว่าจบยังสิ ลองดูทำไมนี่ตรงนี้นี่ดูดิ เอ้ย ถ้าวันนี้ผมเล่นกากนะพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันใหม่ไม่กากนะจริงๆวันนี้ผมมีอะไร นะที่ก เอ้า โอ้โหปืนยิงรัวขนาดนี้ยังไม่ตาย มันคนหรืออะไรกันเนี่ย แก้กันหน่อยนะไม่ไอ้น้อง ไหนวะอีกตัวอีกตัวอีกตัวฟึบฟึบฟึบ นี่เนี่ยถ้ามาอยู่ด้วยกันเดี๋ยว อะไรวะ กระโดดลงมาน่ะคิดว่ามีคนยิง แต่ที่จริงอ่ะ เราเนี่ยโดดลงมา ตายแล้วยิงสิยิง โอ้ย ตายตายโอเค อุ้ย ปืนหาอะไรโคตรแรงเลย มันประมาณถึง40คนนะฮะค่าตรงนี้เราก็จบเกมแล้วนะฮะ ถ้าจบเกมนี้ไปผมก็ต้อง ขอลา ไปก่อนนะครับ นี่แน่ ยิดโดยิดโดยิดโด ออกมาสิวะ ได้ยิงแม่งตับแตกเลย มันนี่เนี่ย เอ้ยไม่ตายได้ไงวะ โธ่ เดี๋ยวโอ้ย ถึงว่า ทำไมใครยิงเราอ่ะเขาอยู่ข้างๆไงก็เลยยิงเราตายไงคนยิ่งเล่นกากยิ่งไม่ทำให้กาก อะไรวะ มาเพื่อนเพื่อนมานี่เร็ว เนี่ยเพื่อนบอกให้มานี่มันนี่ก็ไม่เชื่อเอาตายแล้วกู มันเป็นไปได้จังใด มีคนดู7คนนะฮะ โอ้ยข้างหลังข้างหลังกูว่าแล้ว นี่แน่ เสียบเสียบเออ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะฮะ โอ้อีกแล้ว ถ้าสไนเขามาหมกอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะฮะจริงๆนะฮะ เกิดตรงนี้เพราะว่าอย่าไปเกิดตรงนั้นก็พอโอเคตรงนี้ผมก็ไม่ว่าหรอก นี่ไง ยึดเค ตายแล้วเพื่อนเรา เอา จะได้ปืนแรงมาแล้ว สู้ๆก็ไม่ไหวแล้ว เอา กดไม่ไป กดไม่ไป สู้ๆก็มีแต่ตายอย่างนี้นะ <laughs> ไม่รู้วันนี้ผมเล่นอะไรทำไมมันกากกาก รอดูคลิปกันก่อนผมดิ โอ้โห เล่นอะไรก็ไม่รู้ ยิงแต่เขาตาย เขาตาย แต่ตัวนี้อ่ะ เวลาตัวเองมาเล่นน่ะ แบบสตรีมอย่างนี้ สดๆอย่างนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ ตายเอา ตายเอานะ นี่ก็ปืนอะไรก็ไม่รู้ ถ้ายิงใกล้ๆเนี่ย ถือว่าโอเคนะ ถ้าปืนเรายิงเมื่อกี้นี้ แต่ยิงไกลๆถือว่าไม่ผ่านนะฮะ ตายแล้วเพื่อนกู เป็นอะไร ได้ปืนมาก็แบบมีแต่โคตรแรงๆดูดิ จบ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะฮะ ถ้าคนที่ชอบ ก็ขอให้ดูต่อไปนะ ถ้าคนที่ไม่ชอบก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมไปเคลียร์ธุระก่อนนะฮะ คงจะเห็นกันนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ